สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูจุ้มกันนะคะ
เรายังอยู่กันในหน่วยที่สองนะคะ การแยกสารผสมนะ หัวข้อวิธีการแยกสารผสมนะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะของหน่วยนี้นะ เรามาดูขั้นตอนการผลิตน้ำประปากันนะคะ น้ำประปาเนี่ย เอ่อ เป็นการทำน้ำดิบให้กลายเป็นน้ำประปาที่สะอาดนะคะ น้ำดิบก็หมายถึงว่าน้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ แม่น้ำลำธารทั้งหลายนะคะ ให้เอ่อมีคุณภาพดี ในกะ- ในขั้นตอนการผลิตนั้นจะเกี่ยวข้องกับการแยกสารนะคะ ได้แก่การตกตะกอน การกรอง การใช้สารเคมี เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกตลอดจนฆ่าเชื้อโรคนะคะ ที่ปนมากับน้ำให้ออกไป ทำให้เราได้น้ำดื่มที่สะอาดนะ สามารถใช้ประโยชน์ต่างๆได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งขั้นตอนการผลิตน้ำประปานะมีดังนี้ อ่ะ นักเรียนเรามาดูขั้นตอนการผลิตน้ำประปากันนะคะ จากแหล่งน้ำดิบนะคะ มาสู่โรงสูบน้ำแรงต่ำนะคะ
โรงสูบน้ำแรงดันต่ำนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการสูบน้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำอื่นที่จัดหาหรือจัดเตรียมไว้
ต่อไปจากโรงสูบน้ำแรงต่ำนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ถังกวนนะคะ เป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบโดยการใส่สารส้มหรือปูนขาว เพื่อช่วยในการตกตะกอนและปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำดิบนะคะ ในถังกวนเนี่ยก็จะมีการใส่สารเคมีก็คือสารส้มกับปูนขาวนะคะ เป็นการปรับค่าความเป็นกรดด่างนะคะ ต่อไปนะจากถังกวนก็มาเป็นถังตกตะกอนนะคะ ในถังเนี่ยน้ำจะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอนนะคะ เพื่อให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กรวมตัวกันเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ แล้วตกลงสู่ก้นถังจนได้น้ำที่มีความใสสะอาดนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการกรองนะคะ มาที่ถังกรองนะ เป็นการกรองเพื่อกำจัดตะกอนหรือสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กมากอีกครั้งหนึ่ง โดยการกรองด้วยทรายกรองหรือกรวดกรองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการใส่คลอรีนลงในน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะคะ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะ อ่ะ สุดท้ายเราก็จะได้คุณภาพน้ำประปาที่ เอ่อผลิตได้อย่างพิถีพิถันนะคะ และสม่ำเสมอเพื่อให้ได้น้ำประปาที่ใสสะอาดและก็ปลอดภัยนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบและก็ควบคุมนะ อ่ะ ทีนี้มาดูการสูบจ่ายนะคะ การสูบจ่ายน้ำประปาเนี่ยโดยการปล่อยน้ำจากหอถังสูง หรือสูบอัดเข้า สูบอัดน้ำเข้าระบบท่อจ่ายน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำ ทำให้ส่งน้ำไปได้ไกล และให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะคะ ดูตามในภาพนะคะ นะมีทั้งหอถังสูงนะคะ แล้วก็มีโรงสูบน้ำแรงดันสูงนะ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้ไปตามบ้านได้ทั่วถึงนะคะ ต่อไปเรามาดูงานที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิด เปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยวิธีการกรองกับการตกตะกอนนะคะ ให้นักเรียนทำในกระดาษ เอ สี่ นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะ แผนภาพความคิดอันเนี้ยนะ มันจะมีทั้งส่วนที่แตกต่างและส่วนที่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่แตกต่างเนี่ยก็จะไปอยู่ในด้านของการกรองและการตกตะกอนนะคะ ส่วนที่เหมือนกันของการกรองและการตกตะกอนเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นส่วนที่ซ้อนทับกันนะคะ เรามาดูด้านการกรองก่อนนะ การกรองเป็นการใช้อุปกรณ์การกรองเช่น กระดาษกรอง ผ้าขาวบางนะคะ ส่วนการตกตะกอนนะคะ เป็นการทำให้อนุภาคเล็กๆ ที่แขวนลอยอยู่ในน้ำตกสู่ก้นภาชนะเร็วขึ้น เช่น การใช้สารส้มนะคะ ส่วนที่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่อยู่ตรงกลาง ส่วนที่เหมือนกันของการกรองและการตกตะกอนก็คือ เป็นการแยกสารผสมของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวนะคะ นี่คือส่วนที่เหมือนกัน ต่อไปเรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ วิธีการที่เหมาะสมในการแยกสารผสมนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมกัน ถ้าองค์ประกอบเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว อาจใช้วิธีการตกตะกอนหรือทำให้อนุภาคเล็กๆของสารที่แขวนลอยอยู่ในน้ำตกลงสู่ก้นภาชนะเร็วขึ้น ซึ่งวิธีการแยกสารสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะอ่าวันนี้คุณครูก็ขอจบนะคะ การเรียนการสอนในเรื่องการแยกสารผสมโดยการตกตะกอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ